วันนี้นะครับผมได้รับเงินมาอยู่ที่ หนึ่งร้อย บาทนะครับเป็นยอดเงินที่ผมได้ทำการถอนเงินมาหลายวันแล้วทุกคนนะครับจากแอปพลิเคชันหาเงินฟรีนะครับซึ่งแอปนี้เราไม่ต้องเชิญเพื่อน เราเล่นคนเดียวก็สามารถที่จะถอนเงินได้จริงนะครับแอปนี้นะครับสอนถอนเงินขั้นต่ำนะเพียงแค่ไม่กี่บาทเองทุกคนนะครับแล้วก็วิธีการหาเงินก็ง่ายมากเลยนะครับแต่ว่ามันก็ต้องใช้เวลาในการสะสมเงินให้ถึงขั้นต่ำในการถอนเงินด้วยเช่นกันนะครับแอปนี้สามารถที่จะดาวน์โหลดได้ในส่วนของ Google Play Store นะครับถ้าหากว่าใครสนใจต้องมีมือถือในการใช้งานแอปนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมวิธีการหารายได้จากแอปพลิเคชันนี้กันเลยนะครับบอกเลยว่าแอปนี้ไม่ต้องลงทุนนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ ANC Studio นะครับ วันนี้ก็มาอยู่ในแอปหาเงินฟรีกันอีกแล้วนะครับ ทุกคนนะก็มาอัปเดตในส่วนของการถอนเงินนะครับ ซึ่งผมก็ได้รับเงินมาถอนมาหลายวันแล้วแหละ แต่ว่าเงินก็เพิ่งเข้ามาวันนี้นะครับ ก็คือปกติจะใช้เวลาไม่เกิน สิบห้า วันนะครับ ผมนะเงินถึงเข้ามาเนาะ ซึ่งครั้งนี้นะครับผมนะก็เงินเข้ามานับวันที่ สิบแปด เลยทุกคนนะ ซึ่งแอปนี้มีชื่อว่า Lucky Up Prize Master นะครับสำหรับแอปพลิเคชันนี้ปัจจุบันมียอดดาวน์โหลดอยู่ที่ ห้าหมื่น ดาวน์โหลด แล้วก็อายุ สิบแปด ปีขึ้นไปถึงจะสามารถที่จะดาวน์โหลดแล้วก็เล่นได้เนาะ ใครที่อายุต่ำกว่านี้ไม่แนะนำทุกคนนะ เพราะว่าทางแอปเขาได้บอกชัดเจนว่าควรมีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปนะครับผม ต่อมาทุกคนนะครับก็เป็นในส่วนของการเข้ามาในแอปนะครับ เปิดเข้ามาเลยนะ ก็หน้าตาประมาณนี้เลยนะครับผม ตรงนี้ก็รอนะให้เรากดกากบาทที่ข้างบนมุมขวามือตรงนี้ทุกคนนะเป็นแอดของเขานะครับโอเค แล้วก็ตรงนี้ก็ถ้าใครต้องการรับเหรียญอยู่ที่หรือต้องการรับคะแนนอยู่ที่ ยี่สิบ คะแนนก็ให้เราไปกดดูวิดีโอหรือเท่ากับประมาณ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สอง ดอลลาร์เนาะซึ่งคะแนนตรงนี้ทุกคนนะครับผมนะก็เอาไว้ไปถอนเงินได้นะครับ ในส่วนของการถอนเงินของผมนั้นนะครับ ผมก็ถอนไป หนึ่งร้อย บาทนะ ซึ่งมีช่องทางการถอนเงินหลายช่องทางมาก ไม่ว่าจะเป็นของ PayPal Gcash Payeer Dana TrueMoney เอ ไอ อาร์ ที เอ็ม แล้วก็ Pack Bank นะครับผม ซึ่งผมเลือกเป็นการถอนเงินของ True Money Wallet จำนวนอยู่ที่ หนึ่งร้อย บาท แล้วก็ต้องใช้คะแนนอยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่น คะแนนเลยนะครับผมนะ แล้วก็ในส่วนของการถอนเงินขั้นต่ำจะอยู่ที่ ยี่สิบ บาทตรงนี้ทุกคนนะ สำหรับการถอนเงินที่ ยี่สิบ บาทนั้นต้องใช้คะแนนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน คะแนนนะครับ สี่สิบห้า บาทใช้คะแนน สองหมื่นหกพัน คะแนน และก็ หนึ่งร้อย บาทใช้หนึ่ง เอ่อ ใช้ ห้าหมื่น คะแนนด้วยกันนะครับ ตอนนี้ผมมีอยู่ที่ หกหมื่น กว่าคะแนนนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะทำการถอนเงินดูอีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็ในส่วนของการถอนเงินนะครับ นี่ทุกคนนะ Successful Review นะครับ นี่ทุกคนนะก็ถอนมา หนึ่งร้อยสามสิบ เมื่อก่อนคือสามารถถอนได้สูงสุด หนึ่งร้อยสามสิบ บาทนะครับ แต่ว่าปัจจุบันเขาอัปเดตใหม่คือสามารถที่จะถอนได้แค่สูงสุด หนึ่งร้อย บาทนะ แต่ว่าเหรียญนั้นใช้เหมือนเดิมทุกคนหรือเท่ากับเหมือนเดิมคือ ห้าหมื่น เหรียญนะ แสดงว่าเรานั้นคือจะเสียไป สามสิบ บาททุกคนนะในส่วนของการถอนเงินใหม่นะครับ ก็คือเขาปรับลดจำนวนเงินแต่คะแนนยังคงเท่าเดิมนั่นเองนะครับ ใช้เวลาประมาณ สามถึงสิบห้า วันนะครับผม โอเคทุกคนนะครับ เดี๋ยวเรานะมาทำการถอนเงินนะ ผมเลือกเป็น ห้าร้อย บาทตรงนี้ เอ้ย ห้าสิบ บาท เอ้ย ไม่ใช่เด็ดหนึ่งร้อย บาททุกคนนะ พูดผิดเมื่อกี้นะครับ โอเค รอสักครู่หนึ่งแล้วก็ให้เรากดกากบาทนะครับ รายได้ของแอปพลิเคชันนี้ก็จะมาจากการที่เราดู ad พวกนี้แหละทุกคนนะ กากบาทปิดไปนะครับ แล้วก็กดปิดตรงนี้นะครับ ทีนี้ผมก็เลือกเป็น ห้า ห้าหมื่น คะแนนนะ ตรงนี้ก็ให้เราใช้เบอร์ True Money Wallet นะครับ ก็คือพิมพ์ตรงที่ตรงช่องนี้เลย แล้วก็กด Redeem Now ได้เลยนะครับ แล้วก็ให้เรากด Confirm นะครับ อ่า แล้วก็ดู ad อีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเคทุกคนนะ ก็เราก็ทำการถอนเงินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ จำนวนอยู่ที่ หนึ่งร้อย บาท วันที่ สิบแปด นะครับ ซึ่งผมถอนเงินครั้งที่แล้ววันที่ เก้า นะ เงินเข้ามาวันที่ สิบแปด ใช้เวลา เก้า วันด้วยกันนะครับ ครั้งนี้ก็รอดูว่าจะใช้เวลาไปกี่วันนะครับ โอเคทุกคนนะครับผมนะ ต่อมาก็เป็นในส่วนของการหาคะแนนนะครับ ก็มาที่เมนู Home นะครับ เมนู Home ก็มาเล่นเกมเนาะ ก็คือเล่นเกมเพื่อที่เราหาคะแนน และมีวิธีอื่นอีกนอกจากการเล่นเกมนะครับ ก็กดตรงนี้เลยนะ Idle Merge นะครับ เกมนี้ทุกคนนะ ก็เดี๋ยวผมจะรับในส่วนของเหรียญให้ทุกคนนะ มีอยู่ที่ เจ็ดจุดสามเจ็ดศูนย์ เอ็ม นะครับ เลเวล เลเวลที่ แปด เพราะว่า อ่า ตัว ตัวอะไรนะ เขาเรียกเป็นนกนะ ตัวนก นกตรงนี้คือสูงสุดของผมคือเลเวลแปดทุกคนนะ ก็เป็นการผสมกันทุกคนนะ เลเวลหนึ่งก็คือจับคู่กับเลเวลหนึ่งนะ เลเวลสองก็กับจับคู่กับเลเวลสองนะครับ อ่า ประมาณนี้เลยเนาะ แล้วก็เราก็ผสมกันประมาณนี้ต่อไปนะครับ อ่า แล้วก็ถ้าหากว่าเราไม่มีแล้วตัวที่เราจะผสมเราสามารถซื้อตรงนี้ได้โดยการใช้ดาวนะครับผมนะ หรือเราจะรอก็ได้แล้วมันก็จะมาเองนะ แต่ว่ามันก็จะสุ่มให้นะ อันนี้ก็ได้เลเวลหนึ่งนะ หรือเราจะไปซื้อต่างหากเพื่อเลือกว่าจะซื้อเลเวลอื่นๆก็กดพีทไปนะครับ ซึ่งตรงนี้เราสามารถซื้อได้ที่เลเวลหนึ่ง สอง สามนะ ส่วนเลเวลสี่ต้องดูวิดีโอนะ ดูวิดีโอหนึ่งครั้งก็รับไปหนึ่งตัวนี้ หรือถ้าเลเวลห้ากับเลเวลหกนั่นก็คือต้องใช้เพชรนั่นเองนะครับผมนะ ผมขอซื้อเลเวลสามเลยแล้วกันนะครับ แล้วก็เปิดไปนะครับ แล้วก็ผสมกันประมาณนี้เลยทุกคน อ่า อันนี้ก็เลเวลหกแล้วทุกคนนะ แล้วก็เดี๋ยวไปซื้อต่อนะครับ อ่า ไปซื้อเลเวลหนึ่งด้วยนะครับ อ่าเลเวลหนึ่งนะพอเมื่อกี้เราได้ตัวฟรีของเลเวลหนึ่งมานะครับ นี่ทุกคนนะเลเวลห้านะครับผม ก็ทำแบบเหมือนเดิมเลยทุกคน แต่วิธีนี้ก็คือว่าเราต้องมีดาวให้เยอะนะ เพราะว่าเราจะใช้ดาวในการซื้อนั่นเองนะครับผม ห้า หก เจ็ด ห้า นี่ทุกคนนะ ถ้าได้เลเวลเจ็ดอีกตัวหนึ่งก็จะกลายเป็นเลเวลแปดทุกคน สอง สาม นะครับ สี่ สี่ อ่า ซื้อต่อไป no more พื้นที่ อ่า ไม่มีพื้นที่ทุกคนนะ เลเวลห้าแล้วทุกคนนะ เลเวลห้า อ่า เราต้องหาเป็นเลเวลห้าอีกตัวหนึ่งนะครับ สอง แล้วก็เลเวลสามนะ แล้วก็ซื้อเลเวลสี่ สี่ไม่มีใช่ไหม ก็เลเวลสาม สองตัวนะครับ นี่ทุกคนแบบนี้เลยนะ เดี๋ยวขออนุญาตแคปหน้าจอหน่อยนะครับผม อ่า โอเค แล้วก็กดผสมกันเลยนะ เป็นเลเวลเจ็ด แล้วก็เลเวลแปดปั๊บ เราจะได้คะแนนมานะ ตรงนี้ก็คือดูวิดีโอก่อนนะครับ หนึ่งวิดีโอ หลังจากดูวิดีโอแล้วทุกคนนะ ก็คือจะขึ้นประมาณนี้เลยนะครับ ซึ่งตรงนี้ทุกคนนะ เขาบอกว่าเราจะได้รับเหรียญอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ เหรียญด้วยกัน แล้วก็รับเพชรอยู่ที่ สาม เพชร แล้วก็กล่องของขวัญหนึ่งกล่อง แล้วก็ดาว สามร้อยหกสิบเก้า นะครับ แล้วก็ให้เรากด คูณสองนะครับผมนะ เพราะว่าถ้าเรากด continue จะได้แค่อันเดียวคือ ห้าสิบ เองเนาะ ถ้ากดคูณสองจะได้ไป หนึ่งร้อย ซึ่งตรงนี้มันหายากทุกคนแนะนำให้เราทำการกดดูวิดีโอ หนึ่งวิดีโอด้วยกันนะครับ โอเคทุกคนนะก็ได้มาเป็น หนึ่งร้อย คะแนนแล้วทุกคนเห็นไหมก็กดโอเคไปได้เลยนะครับ ทีนี้ก็ได้กล่องมา หนึ่ง อันด้วยกันเป็นเลเวลห้านะครับผม แล้วก็เราก็เล่นต่อไปได้เลยนะครับผม ต่อมาก็เป็นในส่วนของอ่าเกมอื่นต่อคือ Finish Master นะ อันนี้ก็คือเป็นการกดนะ กดที่ตัวนี้นะครับ เพื่อว่า มันจะมีการตกเบ็ดนะครับ แล้วก็รับในส่วนของหีบสมบัติทุกคนนะ แล้วก็ตรงนี้นะครับต้องให้เต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราถึงจะสามารถเปิดรับรางวัลตรงนี้ได้นะครับผมนะ ก็ตอนนี้ผ่านไปแล้วประมาณครึ่งหนึ่งแล้วทุกคนนะ อ่า โอเคทุกคนนะครับ เมื่อกี้ผมไปกดอะไรไม่รู้นะมันก็เลยขึ้นเป็นวิดีโอ ad ทุกคนนะ หรือว่ามันขึ้นเองก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเมื่อกี้ทุกคนนะไม่ทันสังเกตด้วยนะครับ ใกล้แล้วทุกคนนะ เก้าสิบ หนึ่งร้อย คะแนนพอดีเนาะ ซึ่งถ้าเราจะกดดูว่าเราได้อะไรนั้นเราต้องกดคำว่า Open แล้วก็ดูวิดีโอไปตรงวิดีโอ ไม่งั้นเราก็จะไม่สามารถเปิดหีบสมบัตินี้ได้นะครับ โอเคทุกคนนะก็เปิดมาได้รับเป็นคะแนนอยู่ที่ สี่สิบ คะแนนด้วยกันตรงนี้นะครับผมนะ ก็เดี๋ยวเราไปดูต่อไปเลย อันนี้คือเกมที่มีชื่อว่า Remember It นะครับ ก็ไปดูได้เลย ไปเล่นกันได้เลยนะครับผมนะ ยังมีเกมอื่นๆให้เราเล่นอีกทุกคนนะ นอกจากนั้นนะครับก็มาที่ Activity หรือในส่วนของภารกิจนะครับ ก็จะมีภารกิจของการเช็คอินนะครับนี่คนนั้น check in now เมื่อเรากดตรงนี้ไปนะครับ เราก็ดูวิดีโอไปหนึ่งวิดีโอจะได้ไปอยู่ที่ หนึ่งร้อย คะแนนนะครับ ต่อมาก็คือเป็นในส่วนของการหาคะแนนด้วยการหมุน spin นะครับ เราจะหมุน spin แต่ละครั้งเราต้องดูวิดีโอไปด้วยนะครับ ดูวิดีโอหนึ่งครั้งเท่ากับหมุน spin ไปหนึ่งครั้งนะครับ ซึ่งตรงนี้จะมีคะแนนนะครับ เจ็ด คะแนน แปด คะแนน สิบ คะแนน สิบห้า คะแนน ยี่สิบ คะแนน สามสิบ คะแนน ยี่สิบ คะแนน แล้วก็สูงสุดอยู่ด้วยกัน ห้าสิบ คะแนนนะครับผมนะ ถัดมาทุกคนนะก็คือเป็นในส่วนของการเปิดหีบสมบัติทุกคนนะ ภายในหีบสมบัตินี้ก็จะมีในส่วนของคะแนนประจุไฟฟ้าเพชรนั่นเองนะครับ เราก็ลุ้นกันได้เลยนะครับผม ต่อมามาที่ ranking ต่อมาเลยทุกคนนะ ranking คือการจัดอันดับนะครับ ว่าเราอยู่ในอันดับที่เท่าไหร่วันนี้ก็ไม่ติดอันดับทุกคนนะ แต่ถ้าโดยรวมแล้วผมอยู่อันดับที่ ห้า ทุกคนนะ แล้วก็การเชิญเพื่อนอยู่อันดับที่ ห้า เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ถัดมาคือเมนูการถอนเงินนะครับ ก็เลือกได้เลยว่าจะถอนเงินผ่านช่องทางไหนนะครับ แล้วก็เมนู shop นะเป็นเมนูการหาคะแนนอีกเมนูหนึ่งเนาะ แต่ทุกครั้งที่เราจะรับคะแนน แปด คะแนนนี้ต้องดูวิดีโอ หนึ่งวิดีโอด้วยกัน ถ้าเราจะรับ สิบหก ครั้งก็คือต้องดูวิดีโอทั้งหมด สิบหก วิดีโอ เหมือนกันเลย ถ้าหากว่าประจุไฟฟ้าจะรับประจุไฟฟ้า หนึ่ง ครั้งก็ดูวิดีโอ หนึ่ง ครั้ง จะรับประจุไฟฟ้า สิบห้า ไอ้สิบหก ครั้งนะครับ เพราะว่าเต็มแค่ สิบหก นะ ก็ต้องดูวิดีโอไปทั้งหมดนะครับ สิบหก วิดีโอด้วยกันนั่นเองนะครับผมนะ ก็ประมาณนี้เลย ในส่วนของการหาเงินฟรีผ่านแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า Step Up นั่นเองนะครับ ถ้าถ้าใครที่สนใจแอปพลิเคชันนี้สามารถที่ไปดาวน์โหลดกันได้เลยนะครับ ที่ Google Play Store นะ พิมพ์คำว่าไม่ใช่ Step Up ทุกคนนะ Lucky Up ทุกคนนะ ก็สามารถไปดาวน์โหลดได้เลยนะครับสำหรับวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ